จังหวัดชลบุรีนั้นแบ่งเขตเลือกตั้งเป็น 10 เขตนะคะมีผู้สมัครรวม 93 คนจาก 13 พรรคการเมืองค่ะ และแน่นอนว่าบรรยากาศการแข่งขันนั้นมีความคึกคักมากทีเดียวนะคะ สังเกตได้จากพรรคการเมืองใหญ่ๆ ให้ความสำคัญส่งผู้ช่วยหาเสียงรวมถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ช่วยหาเสียงกันอย่างคึกคักค่ะ
จังหวัดชลบุรีเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญโดยเฉพาะเมืองพัทยาที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงเป็นอันดับ 3 ของประเทศรองจากกรุงเทพมหานครและภูเก็ต สนามเลือกตั้งจังหวัดชลบุรีจึงถูกจับตามอง นอกเหนือจากเรื่องปัจจัยด้านเศรษฐกิจแล้ว กรณีความสมานฉันท์การย้ายพรรครวมบ้านที่ได้เห็นกับการเลือกตั้ง 69 ภาพของบ้านใหญ่ตระกูลคุณปลื้มพลังบูรพารวมกับบ้านใหม่สุชาติชมกลิ่นจับมือสวมเสื้อสีน้ำเงินคัดเลือกผู้สมัคร 10 คนลงสู้ศึกเลือกตั้ง หากย้อนกลับไปกับการเลือกตั้งปี 66 พรรคก้าวไกลพาสสคนรุ่นใหม่คว้าเก้าอี้สสชลบุรีไปได้ถึง 7 เขต 7 คน แบ่ง 3 เก้าอี้ที่เหลือให้กับเพื่อไทย 1 พลังประชารัฐ 1 และรวมไทยสร้างชาติอีก 1 การเลือกตั้ง 69 ครั้งนี้จึงเป็นที่มาของการวิเคราะห์ศาสตร์แห่งตัวเลขคำนวณจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ผลคะแนนเดิมที่แต่ละพรรคเคยได้รับความไว้วางใจนำมาวิเคราะห์ในศึกเลือกตั้งครั้งนี้แต่ที่ต้องจับตาในหลายเขตเลือกตั้งที่เจ้าของเก้าอี้สสคนเดิมย้ายพรรคย้ายบ้านรวมถึงก้าวไกลที่เป็นแชมป์เก่าก็ยังเปลี่ยนตัวให้ผู้สมัครคนใหม่เข้ามาขอคะแนนเสียงชาวชลบุรีในนามพรรคประชาชน
พรรคประชาชนขอโอกาสพาเราไปได้ไกลกว่านี้ การเลือกตั้งครั้งนี้จึงสำคัญมากค่ะ
8 กุมภาพันธ์นี้เสียงของประชาชนใหญ่ที่สุด
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บางละมุงพัทยามองเรื่องปากท้องสสที่เข้ามาต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่เอาแค่คำพูดต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยทีมข่าวได้ลงพื้นที่สอบถามความคิดเห็นของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกี่ยวกับสสในดวงใจโดยนายณัฐกรไกลโสภาอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเปิดเผยว่าสสที่ประชาชนต้องการให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงในสภาควรเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งไม่เอ็นไปเอ็นมาเปรียบเสมือนไม้หลักปักเลนและต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งสสควรพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงจังแก้ปัญหาสังคมโดยเฉพาะการปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์รวมถึงการพัฒนาการท่องเที่ยวซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจภาพรวมและต้องเป็นผู้แทนที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์สามารถตรวจสอบได้
ก็อยากได้สสที่เป็นมีจิตใจที่ว่าเข้มแข็งหน่อย ไม่อ่อนโยนเอ็นไปเอ็นมา แล้วให้ช่วยเหลือประชาชน ให้ช่วยเหลือบ้านเมือง ให้ปราบแบบพวกสแกมเมอร์แล้วก็อยากให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับการท่องเที่ยว คือการท่องเที่ยวของประเทศไทย มันเป็นหัวใจหลัก คือคนทำมาหากินง่ายๆแหละครับ แล้วก็เลยอยากให้ดูแลเรื่องนี้มากที่สุด
วันนี้เรามาใหม่ครับ มาในเรื่องของการที่จะ ตั้งตัวนะครับ ในเรื่องของหวยเกษียณก็ดีนะครับ
พรรคประชาชนจะจัดสรรให้มีการพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่ม ให้มีการพัฒนาระบบน้ำประปา แล้วก็ทำให้การจัดสรรทรัพยากรน้ำเป็นไปอย่างเป็นธรรม
เราเป็น EEC ครับทำไมเราไม่ดึงผู้มีความรู้ครับ ให้เขาเข้ามาพัฒนาสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลกออกซ์ฟอร์ดแคมบริดจ์แม้กระทั่งของสิงคโปร์เข้ามาพัฒนาในเมืองไทย
ส่วนมุมมองต่อผู้นำประเทศนั้นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปต้องสามารถปกป้องประเทศชาติ แก้ไขปัญหาปากท้องและการประกอบอาชีพของประชาชน สร้างรายได้อย่างเป็นรูปธรรม ยึดประชาชนเป็นหลักไม่เห็นแก่ประโยชน์ของพวกพ้อง หรือผลประโยชน์ส่วนตน
อยากได้นายกที่ว่าปกป้องประเทศได้แล้วก็ ความสุขของประชาชนออกมาที่หนึ่ง อยากได้นายกดีๆ ที่ว่าไม่เห็นแก่ผลประโยชน์มาก
ด้านแม่ค้าข้าวโพดเปิดเผยว่าสสที่ประชาชนอยากได้ เมื่อรับเลือกเข้าไปทำหน้าที่แล้ว สิ่งแรกที่ควรเร่งดำเนินการคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อยากให้ช่วยเศรษฐกิจมากกว่าเลยนะตอนนี้อยากจะหาคนมาช่วย ดูแลฟื้นฟูให้มันดีขึ้น
และหากสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ดีขึ้นได้ก็จะช่วยให้กำลังซื้อกลับมา การค้าขายก็จะคล่องตัวมากขึ้น ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวมก็จะดีขึ้นตามไปด้วย จึงอยากเห็นสสที่เข้าใจปัญหาปากท้องของประชาชนอย่างแท้จริง ลงมือแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม